พระองค์จึงตรัสว่า คนพาลเนี่ยก็มีกรรมเป็นเครื่องหมายบัณฑิตก็มีกรรมเป็นเครื่องหมายนะ ดังนั้นถ้า บุคคลนั้นเนี่ย ไม่กระทำ นะ มุสาวาทนะ ปิสุนาวาจา คือมิจฉาวาจาต่างๆเนี่ย ใครเล่าจะรู้ว่า นะเขาเป็นคนพาลหรือเป็นบัณฑิตอย่างนี้นะ ดังนั้น การกระทำของเขาเนี่ยจะเป็นตัวชี้เป็นตัวบ่งบอกว่า เขาเป็นอะไร นะ ทีนี้เราก็มองลึกลงไป นะเรามองลึกลงไปอีกว่าการกระทำของเขาเนี่ยทางกายทางวาจาเนี่ยมันออกมาจากอะไร นะ การกระทำทางกายทางวาจา ก็ล้วนออกมาจาก จิตที่เขา นึกคิดปรุงแต่งไปรับรู้อารมณ์นั้นขึ้นมานะ ฉะนั้นบุคคลคิดอย่างไรดำริอย่างไรเนี่ย นะ ถ้าไม่ละความเพลินในอารมณ์นั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็กระทำไปตามนั้น อย่างเราจะไปฆ่าสัตว์เราก็ต้องคิดก่อนละ เราจะไปพูดโกหกเราก็ต้องคิดก่อนละ นะ เราจะไปดื่มสุรา นะเราก็ต้องคิดก่อน นะดังนั้นการกระทำทางกายก็ตามวาจาก็ตามก็ล้วนมาจากความคิดนั่นเอง จะเหมือนกับที่พระองค์เนี่ยตรัสใน เรื่องของอริยมรรคมีองค์8เนี่ยนะว่า ในส่วนสัมมา สังกัปปะเนี่ยหรือมิจฉาสังกัปปะก็ตามเนี่ย นะถ้าสัมมาสังกัปปะบริบูรณ์สัมมาวาจาจะบริบูรณ์ ถ้าสัมมาวาจาบริบูรณ์เนี่ยสัมมากัมมันตะก็จะบริบูรณ์ นะหรือถ้ามิจฉาสังกัปปะบริบูรณ์เนี่ยมิจฉาวาจาก็จะบริบูรณ์ขึ้นมา พอมิจฉาวาจาบริบูรณ์เนี่ยมิจฉากัมมันตะก็จะบริบูรณ์นะ ฉะนั้นวาจากับ การกระทำทางกายเนี่ยก็มาจากความคิดนั่นเอง ซึ่งพระองค์ก็ได้ตรัสเรื่องของตัวความคิดความดำริเนี่ย ว่าบุคคลคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใด หรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่เนี่ย นะ สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ และพระองค์ก็บอกว่าขณะนั้นเนี่ย ภพใหม่ได้เกิดขึ้นแล้ว ซึ่งการเกิดขึ้นแห่งภพเนี่ย ก็เป็นการเกิดขึ้นของกรรมนั่นเอง นะซึ่งพระอานนท์เนี่ยถามว่าภพมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไหร่ พระองค์ก็จะ ไล่เลียงตั้งแต่ว่า กรรมคือผืนนาวิญญาณคือเมล็ดพืช ตัณหาคือยางในพืชนะ อวิชชาเป็นเครื่องกั้นของผู้ยึดติดมีตัณหาเป็นเครื่องผูก ธาตุอันซามวิญญาณไปตั้งอยู่นะกามภพเกิด ดังนั้น ตัวความคิดนะก็เป็นตัวส่งผลให้เกิดการกระทำ ทางกายทางวาจาออกมา ดังนั้นก็อยู่ที่ว่าเราจะมองกรรมเนี่ย ในแบบ ตื้นหรือแบบลึก ในแบบตื้นๆแบบปุถุชนทั่วๆไปมอง เราก็มองการกระทำของเขา ว่าเขากระทำแบบนี้ นั่นคือเขาเป็นอะไร นะดังนั้นบุคคลนั้นก็เป็นไปตามกรรม เป็นพราหมณ์ก็เพราะกรรมเป็นชาวนาก็เพราะกรรมเป็นพระราชาก็เพราะกรรม และตรงนี้พระองค์ก็จะตรัสเรื่องของการมี กรรมเป็นของของตน นะ เป็นทายาทแห่งกรรม นะมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย แต่พอ ข้อธรรมที่ลึกปราณีตขึ้นไป ที่พระองค์ให้เรารู้จักว่า กรรมเนี่ยคือตัวอารมณ์เนี่ย ตัวอารมณ์เนี่ยที่เป็นที่ตั้งของ วิญญาณ และตัวอารมณ์มันเป็นที่ตั้งของวิญญาณเนี่ยคือรูปบ้างเวทนาบ้างสัญญาบ้างสังขารบ้างเนี่ย ซึ่งเรียกว่ากรรมเนี่ย ก็เป็นธาตุตามธรรมชาติมีการเกิดมีการดับ เป็นอนัตตาเป็นของไม่ใช่ตนอีก พอมองลึกลงไป นะที่ปุถุชนทั่วไปมองโดยความเป็นตัวตน แต่พอเป็นธรรมะชั้นลึกแล้วพระองค์บอกว่าเป็นของไม่ใช่ตน ดังนั้นเวลาคุยกับปุถุชนเนี่ยก็คุยระดับหนึ่ง แบบหนึ่ง นะกรรมเป็นของของตนนะ มีกรรมเป็นทายาทนะ มีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ทำกรรมใดไว้เนี่ยดีก็ตามชั่วก็ตามจะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น สิ่งนี้ เป็นจริงเมื่อสัตว์เนี่ยยึดถือกรรมเป็นตัวตนนะ เขาก็เลยเป็นทายาทของกรรม แต่ถ้าเราได้ศึกษา ตามคำพระศาสดาไป ลึกขึ้นไปลึกขึ้นไป จนเห็นว่า กรรมที่วงเปรียบเหมือนผืนนานั้นนะ ซึ่งก็คือธาตุตามธรรมชาติคือรูปบ้างเวทนาบ้างสัญญาบ้างสังขารบ้าง หรือตัวเจตนา คือรูปเวทนาสัญญาสังขารที่มีจิตเข้าไปตั้งอาศัยไปรับรู้ ซึ่งถูกเรียกว่าเจตนา ก็เรียกว่ากรรมอีกเหมือนกัน ธรรมธาตุเหล่านี้พระองค์ตรัสว่าไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา แต่นั้นเราจริงๆก็ไม่ใช่ตัวธาตุเหล่านี้ นะ อันนี้เราจะเห็นว่าพระองค์ตรัสไว้สองมุมแล้วนะมุมในการสอน ปุถุชนที่กำลังยึดถือ นะว่าขันธ์ห้าเป็นตัวตนเนี่ย นะ ก็จะสอนในความเป็นตัวตน นะแล้วก็ระบบของตัวตนเนี่ย มันจะผูกโยงเชื่อมโยงกันอย่างไร นะ แต่พอเป็นธรรมะชั้นลึกแล้วพระองค์ก็จะ ปฏิเสธ นะธรรมธาตุเหล่านี้ โดยให้เราเนี่ยเห็นความจริงว่า ธรรมธาตุเหล่านี้มันเป็นของเกิดของดับ มันไม่ใช่ตัวตนจริง มันมีผู้มายึดธรรมชาติเหล่านี้ นะดังนั้นผู้ที่มายึดธรรมชาติเหล่านี้ นะเป็นผู้หลงเป็นผู้ไม่รู้เป็นผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูก นะ ดังนั้นธรรมชาติเหล่านี้ที่มันกำลังเป็นไปดำเนินไปเนี่ย มันเป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติที่เกิดไปตามเหตุตามปัจจัย และจะดับไปตามเหตุตามปัจจัยนั่นเอง ดังนั้นถ้าเราเข้าใจในเรื่องของกรรม นะโดยนัยยะชั้นลึกแล้วเนี่ย นะ ตัวกรรม เราก็จะมองเป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา แต่ถ้าเรายังปล่อยวางไม่ได้ นะ กรรมเนี่ย นะเราจะมองโดยความเป็นตัวเราของเราเป็นตัวตน รูปก็เป็นเรา เวทนาก็เป็นเราสัญญาก็เป็นเราสังขารก็เป็นเราวิญญาณก็เป็นเรา เราก็เลยต้องเป็นทายาทของกรรม เราก็เลยมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เราทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามก็เลยต้องรับผลของกรรมนั้นๆเนี่ย